สวัสดีผู้ที่มีใจรักในการเกษตรทุกท่านครับ วันนี้บ้านสวนทำมือจะพาทุกท่านมา จัดการกับผักสลัดแก้วนะครับ อายุได้ สี่สิบ กว่าวัน เราจะมาดูกันว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ผมก่อนอื่นรบกวนท่านกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ช่วงประมาณกลางเดือนพฤษภาคมก็ยังร้อนอยู่เลยนะครับ ฝนตกมาแค่ครั้งเดียวในรอบเดือนนี้นะครับ ผ่านไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ผักของเราก็มีโรคมารบกวนนะครับ เป็นโรคเชื้อลงเชื้อรานะครับ แล้วก็ต้องมาดูเขาบ้าง แล้วก็ฉีด เชื้อราฉีด เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ เพื่อ กำจัด ในเรื่องส่วนของเชื้อรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปของการ ทีหลังนะครับ ของการกำจัดเชื้อรานะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมาดูกันก่อนว่า สภาพเขาเป็นไงบ้างนะครับ ในภาพรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียวเชียวนะครับ การเจริญเติบโตของผักในช่วงหน้าร้อนนี้ถึงแม้จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนหน้าหนาวนะครับ แต่ก็พอ พอได้อยู่นะครับ ดูระบบราก ก็เป็นสีขาว ยังสวยงามอยู่นะครับ ไม่ได้เหลืองไม่ได้มีอาการของรากเน่ามากมายนักนะครับ รากก็เยอะอยู่นะครับ ถ้าสมมติอากาศดีๆเนี่ยรากก็จะแบบพันกันแล้วนะครับ ชนกันตอนนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไป เติมน้ำเปล่าให้เขาหน่อยนะครับ เพราะว่าบางกล่องเนี่ยน้ำลดแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เรา นำเข้ามาลงกล่องจริงเนี่ยจากกล่องอนุบาลนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ กล่องอนุบาล เมื่อครบสัก ยี่สิบเก้า วัน ยี่สิบแปด วันเนี่ยเราก็นำเขาขึ้นมาบนกล่องจริง แล้วก็ผสมปุ๋ยรอนะครับ อันนี้กล่องจริงนะครับ พอหลังจากนั้นก็คือไม่ได้เติมปุ๋ยแล้วนะครับ เติมน้ำเปล่าเนี่ยถ้าเกิดน้ำเขาลดนะครับ จนถึงเก็บเกี่ยวเลยนะครับ เดี๋ยวไปเปิดดูกันแล้วก็เติมน้ำเปล่ากันครับผม ครับในการเติมก็เรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะครับ สังเกตได้ว่าระดับน้ำเราจะไม่เต็มกล่องเหมือนตอนที่เราอนุบาลนะครับ ก็จะมีขอบระยะห่างระหว่างกล่องกับน้ำอยู่นะครับ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่ให้ออกซิเจนเขาเนี่ยได้ วนเวียนอยู่บริเวณผิวน้ำตรงนี้นะครับ รากเขาจะได้มีการแลกเปลี่ยนออกซิเจนด้วยนะครับ แล้วก็การเติมเนี่ยเราก็ฉีดน้ำลงไปให้แรงๆเลยนะครับ ให้มันเกิดเป็นฟองนะครับ จะได้เป็นการแลกเปลี่ยนออกซิเจนด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการเติมออกซิเจนในตัวนะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยเป็นระบบน้ำนิ่ง ไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนออกซิเจน หรือว่าการถ่ายเทของอากาศตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยเขาแบบนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็รบกวนท่านกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้บ้านสวนทำมือต้องขอขอบคุณครับ มีอะไรก็สามารถ แนะนำแล้วก็ซักถามเข้ามาได้นะครับผม บ้านสวนทำมือขอขอบคุณมากครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ